สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องฟูจิ จิรภัทร Channel นะคะท่านผู้ชม วันนี้ก็ จะพามาท่านผู้ชมมาดู ปลานะคะ อายุประมาณ3เดือนกว่าแล้วนะคะ เราจะมาให้อาหารปลานะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้านะคะ 8 โมงกว่าๆนะคะ แดดกำลังดีเลยค่ะท่านผู้ชม เรามา ชมกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็คืออาหารปลาเม็ดเล็กนะคะ เราก็ยังให้อาหารเม็ดเล็กอยู่นะคะ เพราะว่าปลาบางตัวก็ยังเล็กอยู่มันโตไม่ทันนะคะนี่ เห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้เรายังไม่ได้ โยนให้เลยนะคะนี่ ปลา ดุกประมาณ 1,000 ตัวนะคะ ปลานิลก็ประมาณ 1,000 ตัวค่ะ มีปลาตะเพียนด้วยนะคะ ประมาณ200กว่าตัว รวมทั้งหมดก็อยู่ที่ 2,200 กว่าตัวนะคะ มาดูกันนะคะท่านผู้ชม จะให้อาหารปลา แดดกำลังดีเลยค่ะ เราต้องให้ประมาณ เวลาเท่านี้ละค่ะ มีแดด เพื่อที่เขาจะได้ย่อย อาหารได้ดีค่ะ ท้องไม่อืดนะคะ เพราะว่าหน้านี้เป็นหน้าหนาว มาดูค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เราจับอาหารนะคะ โรยลงไป ดูนี่ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนี่คือปลาดุกนะคะ ปลานิลก็จะยังไม่ขึ้นมากินค่ะ เพราะกลัวปลาดุก ทีแรกเราก็ไม่รู้ว่า ปลามันจะไม่ทำร้ายกัน เราก็เลยปล่อยบ่อเดียวกันเลยค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำบ่อเสริมนะคะ เลยจับ ปล่อยในบ่อเดียวกัน ถ้าใครอยากดูคลิปที่เราปล่อยปลาก็ย้อนไปดูคลิป แรกๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเราเคยทำคลิปปล่อยปลาไว้ค่ะ ดูท่านผู้ชมดูสิคะเนี่ยตัวใหญ่แล้ว ไม่เห็นปลานิลขึ้นมากินเลย เพราะว่าปลานิลอาจจะกลัวปลาดุกนะคะ เราก็จะโปรยไปแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม เดือนหน้าก็อาจจะจับขายแล้วค่ะ อันนี้ที่เห็นไหลๆอยู่นี่นะคะ ก็คือบ่อบำบัดน้ำเสียค่ะ เราจะทำท่อ ให้น้ำไหลลงมาแบบนี้ แล้วก็ท่อด้านล่างก็คือดูด พวกสิ่งปฏิกูลขึ้นไป ใส่ถังสีเขียวนะคะ แล้วก็มันก็จะกรองแล้วก็ปล่อยน้ำใสลงมาค่ะ อันนี้คือ พ่อบ้านมีไอเดียทำเองนะคะ ดูค่ะท่านผู้ชมดูปลาค่ะ อันนี้เลี้ยงไว้ทาน ในครัวเรือนนะคะ แล้วก็เหลือก็ขายนะคะ ในยุคโควิด สร้างแหล่งอาหาร เห็นไหมคะ จอกแหนนี่ต้นใหญ่ๆ เพราะว่ามันได้กิน มูลของปลา ปากมันกว้างมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมปลาดุก ใส่มันจะเริ่มอิ่มแล้วค่ะท่านผู้ชม เริ่มอิ่มแล้วนะคะ เราก็จะพอก่อนขายนะคะ อีกบ่อนึงค่ะ อันนี้อีก บ่อหนึ่งค่ะ นี่เป็นบ่อของปลานิลล้วนๆกับมีปลาทับทิมแจมอยู่ประมาณ 4-5 ตัวนะคะ สี นี่ไงคะ แดงๆนะคะ ปลาทับทิม แล้วก็มีปลาตะเพียนด้วยค่ะ ปลาตะเพียนก็ประมาณ 200 กว่าตัวนะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นเขาหรอกค่ะ เดี๋ยวจะให้อาหารก่อนนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม อันนี้มีแต่ปลานิลล้วนๆไม่มีปลาดุกนะคะ อันนี้คือบ่อที่เราทำสำรองเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ ขยายเพิ่มขึ้นมา เราก็เลย ปล่อยแต่ปลานิล ปลานิลเขาจะเป็นปลาที่กินพืชนะคะ เขาจะไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่ค่ะ ไม่เหมือนปลาดุก นี่ค่ะท่านผู้ชมนี่คืออีก บ่อหนึ่งค่ะ อันนี้เราจะปล่อยน้ำตลอดค่ะ เพราะว่า บ่อของเราไม่ได้ใช้ผ้ายาง รองพื้นใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เราทำแบบ ธรรมชาติเลยค่ะ ขุดบ่อแล้วก็เราก็ ปล่อยน้ำลงเลย น้ำมันก็เริ่มขังแล้วค่ะ มันก็ไม่ค่อยลดเท่าไหร่ นี่ค่ะ อีกบ่อนึง ท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้คือบ่อเต็มๆนะคะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ สองบ่อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ช่องน้องฟูจิ จิรภัทร Channel ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ